สวัสดี อันนี้ก็ มีลูกค้านะครับ Xadv วันนี้มา 2 คัน ก็รู้จักกันในคลับนะครับ ก็มา setting โช้คใหม่นะครับ เพราะว่าน้องได้รถมือสองมา น้ำมันก็น่าจะหมดสภาพ นะครับ ตัวนี้น่าจะ ดีไม่ดีน่าจะเป็นรถของลูกค้าผมที่เคยมาทำมาแหละ เพราะว่าน้ำมันมันไม่ใช่สีแดง ถ้าน้ำมัน Honda เขาจะสีแดงนะครับ แล้วก็คันนี้ขี่มา 50,000 กว่าโลละ ถึงเคยทำไปมันก็ได้เวลาที่ต้องทำละ สมควรแก่เวลานะครับ ก็อายุ 50,000 นะครับ ก็จะแนะนำลูกค้าคือ setting ใหม่ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เนี่ยรื้อชิ้นส่วนภายใน นี่เรารื้อเสร็จไปข้างนึงละ นี่เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับ ก็ ซีลแท้ Honda นะครับ ภาพตรงนะครับ สนใจก็ ส่งมาเดี๋ยวจัดให้นะครับ เน้นคุณภาพงานที่ดีนะครับ ราคาที่ คุณพอใจผมพอใจนะครับ ก็จัดให้ดูแลให้ โอเคครับ เดี๋ยวลงมือทำงานกัน อันนี้ก็รื้อเสร็จทั้งสองข้างนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นี้ อันนี้ว่ามีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังต่ออีกนิดนึงนะครับ จำ โช้ค Ohlins ได้ไหมครับ ที่ผมเคยเอามารื้อให้ดูโช้คหลัง mono โช้ค ที่ไม่เคย service เลยฮะ เดี๋ยวผมจะแทรกภาพให้ดูนะครับ ก็จะ มีความสึกหรอนะครับ เพราะว่า ลูกสูบโช้ควิ่งเสียดสีกับผนังด้านในนะครับ ของกระบอกโช้คก็ เหมือนเครื่องยนต์สึกหรอฮะแต่นี้มันกลายเป็นโช้คสึกหรอ เพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนน้ำมัน โช้คหน้านี่จะบอกไปมันก็คือกันนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้มันก็จะมีผิวที่เป็นทองแดง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เคลือบเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ มีผิวที่เป็นทองแดง แล้วก็มีส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเราขาดการดูแลขาดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเนี่ย ผิวตรงนี้ก็จะลอกนะครับ ก็จะทำให้ เสียดสีถูกผนังด้านใน กระบอกโช้ค นะครับ เนี่ยก็จะเสียดสีกับภายใน ก็จะทำให้โช้คสึกหรอนะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนน้ำมัน ตามอายุการใช้งานนะครับ2ปีหรือ 20,000 โลนะครับ น้ำมันก็จะมีความ หนืดมีความหล่อลื่นการหล่อลื่นก็ยังคงประสิทธิภาพที่ดีอยู่ นะครับ ก็จะทำให้โช้ค ไม่สึกหรอ แล้วก็ นุ่มนวลนะครับส่วนแรกที่ได้มาคือความนุ่มนวลกับ สมรรถนะเอางี้สมรรถนะการเข้าโค้งที่ดีนะครับ ส่วนผลพลอยได้ต่อมาคือโช้คชิ้นส่วนจะไม่สึกหรอนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ล้างทำความสะอาดนะครับชิ้นส่วนภายในนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลนะครับแล้วเราก็ประกอบแล้วก็ setting ด้วยน้ำมันนะครับ ด้วยน้ำมันOhlinsนะครับก็โช้คก็จะกลับมามีความนุ่มนวลนะครับ อายุการใช้งาน2ปีหรือ 20,000 โลนะครับ มากกว่านั้นได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่า อยากให้คุณได้ลอง feel ที่มัน นุ่มหนึบอะตลอดเวลานะครับสมรรถนะแบบ ไม่ตกนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนทุก2ปีหรือ 20,000 โล ไปครับลงมือทำงานกัน